ตุ่มก้อนเล็กสีเหลืองตรงหัวนะคะ เจ็บมากใช่ไหมคะ อาจจะคิดถึง white dot ได้ ลองดูอีกทีนึงว่าตรงหัว ให้คุณแม่ลองใช้เทคนิคอันนี้ คุณแม่ลองดูว่าไอ้ตรงหัวเนี่ย มันอุ้ยขอบคุณค่ะ คุณแม่น้ำฝนขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่โบตอบทางด้านนี้เลยเดี๋ยวแม่โบไปตอบทางด้านนี้นิดนึงนะ ถ้าคุณแม่แบบมองอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วคุณแม่แบบลองเพ่งดูดีๆ ลักษณะมันเป็นเหมือนแบบสิว แล้วคุณแม่เคยเห็นหัวสิวคุณแม่บีแวนขอบคุณค่ะ หัวสิวอะเรามองเข้าไปมันจะแบบแอบเห็นว่ามันมีรูๆแล้วเราเอามือบีบแล้วแบบสิวมันก็จะผุดออกมา feel ประมาณนั้นค่ะ ถ้าสมมติว่ามันเป็น feel ประมาณนั้นมันน่าจะเป็น white dot ถ้าสมมติว่ามันเป็น white dot white dot คือจุดขาวเอ่อของน้ำนมที่มันข้นขลักค่ะ มันไปอุดรูอยู่ตรงนั้น ก็เลยทำให้น้ำนมมันไหลได้ไม่สะดวก มันเหมือนมีแผ่นมาปิดหัวนม และตรงรูท่อน้ำนมมันถูกปิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ และนมมันก็แบบคัดเต่งเต็มท่อนั้นมากเลยค่ะ มันก็เลยแบบเจ็บมาก ดูดนมก็อาจจะแบบออกได้น้อย หรือสีนมก็ไม่สม่ำเสมอ หรือเวลาที่เราบีบนมออกมาอย่างเงี้ยค่ะ นมบางรูก็ใสบางรูก็ข้น อันนี้อาจจะเป็นอาการของท่อนมอุดตันได้ ทีนี้เราทำยังไง ถ้าสมมติว่าเราเจอแบบนี้แล้วเราดูแล้วว่าเออ มันน่าจะใช่ white dot จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราเอาเป็นสำลีหรือว่าผ้าก๊อซลูกก็ได้ค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่อาร์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ ให้เอาสำลีหรือว่าผ้าก๊อซก็ได้ค่ะ ตัดมาให้พอดีกับขนาดหัวนมใหญ่กว่าไอไอรูนไอไอไอตุ่มนั้นนิดนึง ใหญ่กว่า white dot นิดนึงให้มันครอบตรงผิวหนังตรงนั้นหมด แล้วให้คุณแม่ค่ะเอาไปชุบนะคะ กับน้ำน้ำเกลือก็ได้ น้ำเกลือล้างจมูกล้างตาอย่างเงี้ยค่ะ หรือเอาไปชุบกับน้ำอุ่นจัด แต่ว่าเป็นจัดที่เราทนไหวแบบนี้ก็ได้ แล้วได้ feel เหมือนแผ่นมาร์คที่มันชุ่มชื่นชุ่มใจแผ่นนะคะคุณแม่ค่ะ คุณแม่เคยเห็นแผ่นมาร์กหน้าไหมแล้วมันจะแบบมีความชุ่มชื่นชุ่มใจโป๊ะหน้าได้พอดีเนี่ยค่ะ ให้มันชุ่มชื่นชุ่มใจแบบนั้น แล้วคุณแม่โป๊ะลงไปที่หัวนมโป๊ะลงไปนะคะ ให้มันแช่นะคะมาร์กนะคะน้อยอีจุด white dot นั้นนะคะ อยู่ประมาณ สิบ นาที จากนั้นพอครบ สิบ นาทีเสร็จปุ๊บ ให้คุณแม่ค่อยๆเอาผ้าก๊อซของคุณแม่คุณอาร์ ดอท คอม เอาผ้าก๊อซหรือว่าไอ้สำลีที่มันมาร์กอยู่ค่ะ ค่อยๆเอาออกมาแล้วก็เขี่ยเบาๆ ตึ้ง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 เขี่ยเบาๆ เขี่ยเบาๆให้มันหลุดนะคะ แต่ถ้าเจ็บมากก็ก็ไม่ไม่ต้องนะคะ เอาเท่าที่เราไหว และหลังจากนั้นค่ะ ให้คุณแม่ลองใช้มือของเราค่ะ บีบว่ามันไหลออกมาไหมพอพอถ้าสมมติว่ามันเราเปิดท่อมันได้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราใช้มือบีบอะค่ะ เบาๆ มันก็จะไหลออกมา มันก็จะหลุดออกมาเลยนะคะ ถ้าแบบมันเป็นอุดตันที่แบบไม่ได้เป็นหนักมากเนี่ยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าครั้งแรกมันยังไม่หลุดไม่เป็นไร ให้คุณแม่ค่ะ ใช้เทคนิคต่อไปก็คือว่าให้คุณแม่ค่ะใช้หัวนมนะคะ ได้มือนิ้วโป้งนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ค่ะ คลึงปั่นหัวนมเบาๆ แบบเบาๆนะ ไม่ใช่แบบเจ็บนะคะ คลึงปั่นเบาๆ บี้เอาเป็น feel บี้บี้แต่ไม่ใช่บี้จนแบบเจ็บแบบคลึงปั่นเบาๆ คลึงเป่าประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที จากนั้นบีบน้ำนมออกด้วยมือหรือว่าปั๊มนมออกอ่านะคะเนาะเท่าที่เราไหวก่อน ถ้าเราปวดมากให้เรากินยาพาราก่อน แล้วก็ถ้าเราแบบรู้สึกปวดเต้าร่วมด้วยให้เราประคบเย็นก่อนอ่านะคะ แล้วเราทำแบบนี้ซ้ำสองชั่วโมงทำทีสองชั่วโมงทำทีสองชั่วโมงทำทีทำสามครั้งขึ้นไป แล้วก็ลองดูว่ามันจะดีขึ้นไหม แต่ถ้าสมมติว่าเราทำเราทำคุณแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเนาะอุ้ยน่ารักจังเลย มองไม่เห็นว่ามันคืออะไรนะคะเนาะแต่ถ้าคุณแม่ได้ทำแล้วใช่ไหมแล้วคือมันไม่เกิดผลแล้วแล้วคือแบบแม่แบบเจ็บเต้ามากแม่และอีตุ่มนั้นอักเสบเพิ่มมากขึ้นครั่นเนื้อครั่นตัวไข้ขึ้นอันนี้อาจจะต้องหยุดแล้วก็อาจจะต้องไปหาบุคลากรนะคะคุณแม่คุณหมอของคุณค่ะคุณเอนจอยที่จะช่วยดูแลแม่ได้อย่างตรงจุดดีกว่าเนาะประมาณนั้นเลย